สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าย 2 โมงนะครับ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับ LED ครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ LED พี่น้อง ทางนี้ได้ยินเสียงเจี๊ยดจาดเจี๊ยดจาด ผู้ใดมาเลี้ยงไม้นี่ครับ กรมป่าไม้ตรวจสอบกัน อ้าว นี่ไง โอ้ โอ้ พี่น้อง นี่ครับ เฮาก็ซ่อมไปครับพี่น้อง นอกจากของใช้งานนะครับ ยังโดนแดดโดนฝนนะครับ โดนแดดโดนฝนเป็นบันไดนะครับ ชั้นบันไดครับ ชั้นพักบันไดครับพี่น้อง โดนแดดโดนฝนมันก็ผุพังกันธรรมดาครับ แล้วก็ทำการแก้ไขครับพี่น้อง เรียบร้อย อันนี้กี่แผ่นครับเนี่ย ไปตัดไปเลย ตัดไปเลย ตัดไปเลยครับ เอาแผ่นนั้นมาทาบฉีด เออ ตัดฝั่งโน้นมาดีเหรอ ฮะ
มันนั่น ของเก่ามันตัดโค้งไว้ไหม
เจ๊
ขอสัมผัสมันก่อน ได้อยู่ เอาเลย
นี่ไอ้เก่ามันโค้งไปนี่ มันปุ่งไป หัวมันใหญ่
เราออกอยู่
นี่บ่ เอารถแล้วเนาะ
เอารถเนาะ ได้อยู่เนาะ
เออ
เขาที่บันไดได้ก็ได้นั่นบ่
เขาก็เอา อันนี้เห็นบ่ มันปุ่งแล้วเขาก็ นี่ยับมาหน่อยหนึ่ง เห็นยัง ให้มันเลยมาหน่อยหนึ่ง มันก็ได้แล้ว โอ้ย รถนี่พอดีนั่นดอก บันไดซื่อ เดี๋ยวมองส่งแผ่นนั้นคือตรงกว่าหมู่
แค่นี้ตรงมาเอาแค่นี้
ฮะแค่นั้นตรงกว่าหมู่อยู่นั่นมันสวยไปซื่อน่ะ เอ้าลูกผู้ใดฮะเนี่ย ไปลามาใส่ โอ้ยไปเล่นน้ำระวังเด้อไม่ตกสาดิ
แม่ข้าไปกินเด้อ
เอ้ยไปสวมแล้วจะไปเล่นไก่สาดิ โอ้ตายแล้ว
อ๋อคือบ่ใช่เกลือเบียบน้ำด้วยนะ
รุ่นนี้ น้ำงอ
น้ำงอเนี่ย
เออ
รถน้ำงอบ่ บ่ได้กินดอกเนี่ย
เอาคนนี้โชว์ฝีมือวะ
อันนี้มันเจิดออกมาอันบ่เขาก็ตัดตรงไปเลย ตัวนี้มันเจหัวออกมาอันบ่เนี่ยตัวหัวเนี่ยมันเจอมาเขาก็ บังคับตัวไอ้ตัวนี้แล้วคันเขามาลำเส้นมันจะบังคับได้มันจะบิดได้ไปเลยเขายิงตรงเลย อย่างไร เอามีหน่อยบ้างครับโอ้ วันนี้รุ่นแล้วครับรุ่นล้านอีกครับรุ่นล้านอีกนะครับวันนี้เพราะว่าได้ยินข่าวแว่วๆว่าบัตรแข็งขายไปแล้ว 8,000 ใบนะครับ ขายบัตรแข็งไปแล้ว 8,000 ใบครับพี่น้อง เอา นี่แหละครับมันพูครับ นี่ครับ มันก็ถือฝนแน่ถือแดดแน่ครับมันก็ผุพังเป็นธรรมดาครับ ของใช้งาน ตัวไหนพังเข้ากับซ่อมแซมแก้ไขครับพี่น้อง ครับผม คนก็ยังป่วยยังไข่เนาะ นี่ครับ นี่ครับ มันพูครับน้องนั่งหางเครื่องมาหลอกมาล่ำห้องเรียนขึ้นเรียนลงครับมันอันตรายครับ เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับนี่ครับ นี่พี่น้อง ผุพังคนครับ ผุพังเขาก็ต้องเปลี่ยนธรรมดาครับพี่น้อง มาสาดเต็มแล้วครับ ได้ขายไปแล้วนะครับ ขายไปแล้ว 8,000 ใบนะครับ สำหรับบัตรแข็งครับพี่น้อง ร้านค้าร้านขายกำลังมาจับจองมองหาทำเลดีๆนะครับ วันนี้อยู่ที่บ้าน โรงเรียนบ้านระเวียงนะครับ โรงเรียนบ้านระเวียงครับพี่น้อง พี่น้องอ่านวางเลยครับนี่ครับ พี่น้อง เอา ผู้ใดอ่านออกครับนี่ครับ อ่านวางเลยครับนี่ครับ
เอาจังไดเนาะ
อ่านวางเลยเนาะ ฮะ นี่ อ่านวางเลยครับนี่ ของหนูยังไหนครับ ไหบ่ ได้ไหม
ของหนูหอยบ่ โอ้ หอยแล้ว บ่แม่นไหแล้ว หอยเลยนี่
อ่านวางเลย
ทานอากาศ
ฮะ แม่น นี่หันอากาศเนาะ <laughs> มีย่ออยากมีดอกเด็กมันอ่านมาเลย
เอาสาดพระจะได้ดิน
อ๋อ
เอาสาดพระมาได้มันยาวปั่น
อ๋อ สาดแนวนี้มีแต่สาดวัดนะครับ
สาดวัดเลยแบบ
โอ้
เขาอ่านว่าหนูหยังหรอ
<laughs>
มันหนูหินบ่ หนูหิน หนูหัน
พี่น้อง เอา ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้อง ชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับ เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีจ้า